โอเค มากันใหม่ เออ เออ เอาเป็นว่ากับสวัสดี เออเออเทคเมื่อกี้การถ่ายผิดพลาดไปหน่อย <coughs> เอาเป็นว่าเราจะมาหาแมปเล่นกัน และ เออเออโอเค ว่าเอาเป็นว่าจะมาหาแมปเล่นกันดีกว่า อย่างเช่น เออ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 
หนูคนอื่นมันไปไกลไกล
เออเออเดี๋ยวว่าไปถึงตรงหันเดี๋ยวคนมันก็หาย Level one pass it Let's go
เดี๋ยว
ตอนนี้อัดคลิปเรียบร้อย พี่ใช้ท่ายากคอยดูน้อง
ว้าเร็วเฮ็ดหน้าคลิปก่อนถ่ายตอนนี้
วึบ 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 วึบวึบวึบใช้เท้าน่ะ เท้าคืออวัยวะสำคัญในการช่วย
เร็ว
ในการเดิน แต่อันนี้พี่เอามาปีนนะแล้วทำไมมือตกอะเอ้ยเรียบร้อย <laughs> ตอนท้ายเสร็จอ่า